สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับช่องปุ้มปุ้ยเกษตรตำบล Channel กันอีกแล้วนะคะ ค่ะ ดิฉันนะคะ นางสาวนุชรีงอยภูธรนะคะนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการนะคะ หรือเรียกว่าเกษตรตำบลก็ได้นะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรของสำนักงานเกษตรอำเภอสร้างคอมนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะปุ้ยจะมาแนะนำนะคะ แมลงศัตรูข้าวที่สำคัญอีกชนิดหนึ่งแล้วก็การป้องกันกำจัดนะคะ นั่นก็คือเพลี้ยไฟค่ะ ค่ะ เพลี้ยไฟนั้นนะคะ จะเป็นแมลงจำพวกปากดูดนะคะ ขนาดเล็กนะคะลำตัวยาวประมาณ 1-2 มิลลิเมตรค่ะ มีทั้งชนิดมีปีกแล้วก็ไม่มีปีกนะคะ ซึ่งตัวเต็มวัยก็จะมีสีดำนะคะ ส่วนตัวอ่อนนั้นจะมีสีเหลืองอ่อนค่ะ ตัวเต็มวัยนะคะจะวางไข่ในเนื้อเยื่อของใบข้าวนะคะ ตัวอ่อนจะมีอยู่ 2 ระยะนะคะ ซึ่งระยะตัวอ่อนถึงตัวเต็มวัยนั้นจะนานประมาณ 15 วันค่ะ ค่ะ โดยลักษณะการทำลายของเขานะคะ เพลี้ยไฟนะคะทั้งตัวอ่อนและก็ตัวเต็มวัยนั้นจะทำลายข้าวนะคะ โดยการดูดกินน้ำเลี้ยงจากใบข้าวที่ยังอ่อนในระยะกล้าค่ะ โดยอาศัยอยู่ตามซอกใบ ระบาดในระยะกล้านะคะ ใบที่ถูกทำลายนั้นปลายใบ จะเหี่ยวนะคะ ขอบใบจะม้วนเข้าหาเส้นกลางใบ แล้วก็อาศัยอยู่ในใบที่ม้วนนั่นเองค่ะ แล้วก็พบการทำลายข้าวนะคะ ในระยะกล้าหรือว่าหลังปักดำ ประมาณ 2-3 สัปดาห์นะคะ โดยเฉพาะในช่วงที่สภาพอากาศร้อน แห้งแล้ง หรือว่าฝนทิ้งช่วงนาน ติดต่อกันหรือสภาพนาข้าวที่ขาดน้ำนะคะ ถ้าระบาดมากๆก็จะทำให้ต้นข้าวแห้งตายได้ทั้งแปลงเลยค่ะ ค่ะสำหรับการป้องกันกำจัดเพลี้ยไฟนั้นนะคะ ก็จะมีกันอยู่ 4 วิธีด้วยกัน นั่นก็คือวิธีที่ 1 นะคะ ให้เรานะคะ ดูแลแปลงข้าวระยะกล้าหรือว่าข้าวหลังหว่าน 7 วันอย่าให้ขาน้ำเชียวนะคะ วิธีที่ 2 นะคะก็คือให้ไขน้ำท่วมยอดข้าวทิ้งไว้ 1-2 วันนะคะ เมื่อตรวจพบเพลี้ยไฟตัวเต็มวัย 1-3 ตัวต่อต้น ในต้นข้าวอายุ 6-7 วันหลังหว่าน และใช้ปุ๋ยยูเรียในอัตรา 10 กิโลกรัมต่อไร่นะคะ เมื่อข้าวอายุ 10 วันหลังจากหว่านนะคะ เพื่อเร่งการเจริญเติบโตของข้าวนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เป็นวิธีที่ 3 นะคะ ก็คือการใช้ชีวภัณฑ์เชื้อราบิวเวอเรียนะคะ วิธีนี้นะคะจะใช้กำจัดเพลี้ยไฟ
หก
ในขณะที่ยังระบาดไม่มากนะคะ
อะไร
โดยใช้เชื้อราบิวเวอเรีย 1-2 กิโลกรัมต่อน้ำ 20 ลิตรนะคะ ให้ผสมสารจับใบด้วยนะคะ ให้เราขยำเบาๆ เพื่อที่จะให้สปอร์เชื้อราสีขาวของเขานะคะ ออกมาอยู่ในน้ำ แล้วก็กรองเอาเฉพาะน้ำเชื้อบิวเวอเรียนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ ให้ฉีดพ่นนะคะ ให้ถูกตัวของเพลี้ยไฟนะคะ หรือว่าบริเวณที่เพลี้ยไฟอาศัยอยู่นะคะ ซึ่งแนะนำให้ใช้พ่นเวลาเย็นนะคะ ซึ่งสภาพแวดล้อมในช่วงเวลาเย็นนั้นจะเหมาะสมต่อการงอกและก็เจริญเติบโตของเชื้อราบิวเวอเรียนะคะ ค่ะ และวิธีสุดท้ายนะคะ วิธีที่ 4 ค่ะ ก็คือถ้ามันระบาดจำนวนมากแล้วนะคะ ชีวภัณฑ์ก็จะเอาไม่อยู่แล้วเนาะ ก็ต้องใช้สารฆ่าแมลงค่ะ ให้เราจำชื่อสารออกฤทธิ์นะคะ จะไม่ใช้ ขออภัยค่ะ จะไม่จำชื่อยี่ห้อนะคะ เพราะว่ายี่ห้อในตลาดนั้นมีเยอะมากนะคะ ซึ่ง สารออกฤทธิ์นะคะ ก็คือมาลาไทออนนะคะ มาลาไทออน 83% EC ค่ะ อัตรา 20 มิลลิลิตรต่อน้ำ 20 ลิตรค่ะ หรือว่าคาบาริลเชฟวิน 85% WP นะคะ อัตรา 20 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตร พ่นเมื่อพบใบข้าวม้วนมากกว่า 50% ในระยะข้าวอายุ 10-15 วันหลังหว่านข้าวนั่นเองนะคะ ค่ะ ก็วันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับการ ป้องกันกำจัดเพลี้ยไฟในนาข้าวนะคะ สำหรับใครนะคะ หรือว่าเกษตรกรท่านไหนที่เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ก็รบกวนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ้มปุ้ยเกษตรตำบลด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ